สวัสดีค่ะ พบกันกับ JuneChannel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูนมีตัว test kit นะคะโควิด -19 มาฝากกันค่ะ ชื่อ Binax Now นะคะ ก็หน้ากล่องก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นชุดตรวจโควิด -19 ที่สามารถทำได้เองจากที่บ้าน และสามารถรู้ผลได้ภายใน 15 นาทีนะคะ ซึ่งภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีคู่มือค่ะ วิธีการใช้นะคะเขาก็จะบอกค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาจะมีตัว test card ตัวนี้นะคะ จะบรรจุมาในแพ็กเกจที่ปิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว dropper ค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวน้ำยาเขาอยู่ในนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าตัว swab นั่นเองนะคะ ที่จะใช้ในการปาดเก็บรายละเอียดภายในโพรงจมูกของเรานั่นเองค่ะ ตัว test card ตัวนี้นะคะพอเราแกะออกมาปุ๊บนะ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเราดูในรูปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีแถบสีฟ้าอยู่ เห็นไหมมีแถบสีฟ้าคาดอยู่ ตรงนั้นคือโอเคเป็น test card ที่พร้อมใช้งานนะคะ แต่ถ้าใครแกะออกมาปุ๊บไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยมันไม่มีเส้นสีฟ้าหรือมันไม่ชัดหรือมันไม่เป็นเส้นแบบอย่างเงี้ย complete แบบเนี้ย อันนั้นนะคือใช้ไม่ได้เนาะก็ต้องเปลี่ยนใช้อันใหม่ วิธีการขั้นตอนนะคะก็ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยาก แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้ how to ก็อาจจะแบบดูน่ากลัวนิดนึง หรือจะดูแบบดูยากที่จะทำนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าเขามีคู่มืออะไรให้แบบค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากๆ รับรองว่าทำได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ยากแล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็แกะซอง test card ออกนะคะ พอเราแกะออกมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นการ์ดที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เช็คแถบสีฟ้าในช่องนะคะว่า complete หรือเปล่าเนาะ เปิดมาด้านในนะคะ ด้านซ้ายมือนะก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้าง sensitive นะคะ ห้ามแตะเด็ดขาดนะคะ ตรงแถบซ้ายมือนี้นะคะ ส่วนด้านขวามือค่ะ ตัวหนังสือสีดำอ่ะเขาก็จะมีวิธีการบอกเราขั้นตอน 1 2 3 ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะมาเตรียมแผ่น test card กันค่ะ โดยที่เราจะเปิดตัว dropper ตัวนี้นะคะ แล้วก็ drop ลงไปในรูด้านบนนะคะ drop น้ำยาของเหลวลงไปบนรูด้านบน 6 drop ด้วยกันนะคะ แค่ 6 drop เท่านั้นนะคะ ถ้ามันเหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ น้ำยาเหลือก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการปาดเก็บของเหลวในช่องจมูกนะคะ ด้วยการใช้เจ้าก้านยาวๆที่เขาเตรียมมาให้แบบนี้ละค่ะ
เดี๋ยวจูนจะมาบอกเคล็ดลับในการปาดไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้ดูกัน เนาะ คือมันอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ คือตอนที่จูนจะสาธิตอะจูนจะเอาตัว cotton bud เป็นตัวสมมุติแล้วกันเนาะ จะได้ยกตัวอย่างง่ายๆ แล้วก็จะได้ดูไม่น่าเกลียดน่ากลัวด้วยเนาะ โอเค สมมุติว่าอันเนี้ยคือตัวนี้ที่เขาให้มาใช่ไหมคะ เพราะปลายอะจะคล้ายๆกันค่ะ มันจะเป็นปลายขนๆเหมือนแบบเป็นกึ่งๆ ฟองน้ำนุ่มๆอะไรประมาณนี้ เพราะตัวนี้จะสามารถดูดซับ เขาเรียกว่าซึมตัวอะไร ไอตัวของเหลวที่อยู่ภายในจมูกเราอะที่เราจะไปทดสอบตรวจโควิดในตอนหลังเนาะ โอเค อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยเป็นไอ้ก้านตัวเมื่อกี้ค่ะ ตอนที่เรา ใส่เข้าไปในโพรงจมูกค่ะ ระยะที่จะเข้าไปในจมูกนะ ไม่เกิน1นิ้ว เนาะจริงๆเขาบอกว่าให้เข้าไปประมาณครึ่งนิ้ว ถึง3ส่วน4นิ้วก็คือไม่ถึง1นิ้วเต็มๆอะค่ะเขาบอกว่าการใส่เข้าไปลึกอย่างเงี้ยไม่ได้มีผลไม่ได้ทำให้เกิดผลดีอะไร เพราะฉะนั้นในแค่ระยะที่เขากะก็เพียงพอเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแบบก้านมันยาวใช่ไหมถ้าเราจะจับปลายแล้วมันอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือ กะให้แบบว่าประมาณ1นิ้วเนาะเราก็จับ ให้มันใกล้ๆ1นิ้วประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าตรงปลายนิ้วเราอ่ะมันจะสามารถ control ได้ว่ามันจะไม่เข้าไปลึกกว่านี้ และมันก็จะไม่เกิน1นิ้วเนาะจับให้แบบเกือบๆ3ส่วน4ประมาณอย่างนี้ แล้วเวลาที่เราเอาเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปในโพรงจมูกนะคะใช้แรงกดเบาๆ เพื่อให้ปาดของเหลวตรงโพรงจมูกอะค่ะ คือปาดให้ทั่วนะคะ ให้หมุนวนรอบๆเป็นวงกว้าง โดยที่ให้หมุนข้อมือ สมมติเสียบเข้าไป หมุนข้อมือแบบนี้ แต่ไม่ได้ให้หมุนแบบอย่างเงี้ย หมุนก้านอย่างเงี้ย เขาบอกไม่ให้ทำแบบนี้ ให้ใช้การหมุนข้อมือประมาณอย่างนี้นะคะ กวาดเป็นวงกว้างประมาณนี้ ประมาณ 5 รอบเนาะ 5 รอบเนี่ยรวมๆก็ประมาณ 15 วินาที เนาะ เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนข้าง ใช้ ไอ้ตัวเดิมนี่แหละ เปลี่ยนข้าง ทำเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ หมุนให้เป็นวงกว้าง โดยหมุนข้อมือ ไม่ให้หมุนก้านแบบนี้ เนาะ เช่นเดียวกัน ออกแรงกดนิดนึงเพื่อที่แบบไอ้ตัวก้านเนี่ยจะสามารถเก็บของเหลวภายในจมูกเราได้
พอเราทำการเก็บของเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเจ้าก้านเนี้ยค่ะ มาใส่ตรงรูด้านล่าง ให้มันโผล่ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้หมุนก้านนะคะ ประมาณ 3 รอบค่ะ เพื่อให้เจ้าของเหลวในโพรงจมูกของเราอ่ะ มันไปผสมกับน้ำยาที่เรา drop รอไว้เมื่อกี้แล้วอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะดึงแถบกาวด้านขวาออกนะคะ ตรงนี้นะ ดึงออกเลยมันจะเป็นแถบกาวอยู่นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ จัดก้านให้ตรงนะ แล้วก็ทบ ปีกกระดาษของ card นะคะ ด้านซ้ายมาปิดให้สนิทนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะรอผลโควิดที่มันจะโชว์ขึ้นมาเนาะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีนะคะ ในขณะที่เราปิดแผ่นการ์ดไปได้สักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นของเหลวนะ มันวิ่งขึ้นมาบนแผ่นการ์ดที่มีแถบสีฟ้าอยู่ เห็นไหมคะ เริ่มมีสีแดงวิ่งขึ้นมาแล้ว เนี่ยนะคะ ไอ้แถบสีแดงวิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจค่ะ เขาจะวิ่งขึ้นไปจน สุดปลายด้านบนเลย ซึ่งเขาก็จะดันไอ้เส้นสีฟ้าขึ้นไปด้วยเนาะ ก็ค่อยๆดูไปตาม step ตอนนี้ยังไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ แต่เชื่อว่าหลายคนตื่นเต้นแน่นอนเนาะ ก็รอไปนะคะ 15-30 นาทีค่ะ
หลังจากที่เราทำตาม step ทุกขั้นตอนจนครบแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เราก็จะได้ผลตรวจโควิดในทันทีค่ะ การดูผลตรวจนะคะ เขาจะให้ดูหลังจาก 15 นาที แต่ว่าไม่เกิน 30 นาที อันนี้คือผลที่แบบคงที่แล้วก็เป๊ะค่อนข้างที่จะแน่นอนที่สุดนะคะ แต่ก่อน 15 นาทีเนี่ย ผลมันขึ้นมายังไงก็อย่าเพิ่งใช้ตรงนั้นเป็นเกณฑ์วัดเนาะ อย่างที่บอกว่า 15 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ นั่นคือผลที่เชื่อถือได้ ส่วนในตรงช่องที่ให้ดูเมื่อกี้ที่จะเป็น 2 ขีดใช่ไหมคะ สีชมพูที่เป็น 2 ขีด เขาบอกว่า คือคนที่มี 2 ขีดอ่ะ นั่นคือคุณมีเชื้อโควิดถูกไหมนั่นคือการตรวจ นั่นคือผลตรวจเป็น positive นะคะ ซึ่งการมีผลตรวจเป็น positive เนี่ย ไม่ว่าเส้นสีชมพูด้านล่างจะแบบมีรอยจาง มีนิดเดียว มีเบาๆ บางๆ อะไรเงี้ย เขาก็ถือว่านั่นคือเป็นลายเส้นที่2นะ ยังไงก็คือผลตรวจก็จะถือเป็น positive อยู่ดี ยังไงแล้วเพื่อความปลอดภัยต้องมีเส้นเดียวค่ะ สีชมพูเส้นเดียวนะคะ ข้างล่างใสสว่าง สะอาดกริบขาวๆ อันนั้นน่ะคือผลเป็น negative คือคุณรอดนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จูนนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ที่กำลังมองหาเครื่องตรวจโควิด -19 ด้วยตัวเองนะคะ ตัวกล่องนี้นะคะ ราคาก็ประมาณ 25 เหรียญเนาะบวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ว่าเราซื้อจากที่ไหนนะคะ ก็สามารถซื้อได้ทั่วๆไปเนาะหรือตาม pharmacy ทั่วๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพใจดี สุขภาพกายดี แล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ